มึงว่าสนามฟุตบอลนี่ทำไมเขาชอบปลูกหญ้า
อ้าวก็เวลานักฟุตบอลล้มมันถึงไม่เจ็บ
ไม่ใช่
เอาทำไมถึงชอบปลูกหญ้า
ถ้าปลูกต้นมะพร้าวมันจะเลี้ยงบอลยาก
โอ้ยเอาตาเจ้าของเนาะ
เอามึงว่าโกฟุตบอลนี่ทำไมเขาถึงใส่ตาข่ายไว้ทางหลัง
อ้าวก็เวลานักฟุตบอลเตะเข้าไปเนี่ยจะได้รู้ว่าลูกเข้าไม่เข้าไง
แล้วมันก็ไม่ไปไกลด้วย
เป็นยังล่ะ
ไม่ใช่
เป็นยังล่ะฮะเนี่ย
ถ้าเอาผ้าม่านมาใส่มันจะเป็นโรงแรม
ที่มันไม่ถนัดเนาะโรงแรม
ให้ถามเนสัน
ไม่ถามอะไร
พยัญชนะไทยมีกี่ตัว
โอ้ยเด็กน้อยๆก็ตอบได้
ตอบมา
สี่สิบสี่ตัว
สี่สิบสี่ตัวแล้วมีตัวไหนโง่ที่สุด
งองู
ผิด
ทำไมว่างองู
เอาก็เวลาเขียนคำว่างูมันก็ใช้งองูเลยเนาะสะกด
ผิดผิดไม่ใช่งองู
แล้วตัวไหนตัวไหนที่มันโง่
และทอทงโง่
คือว่ามันโง่อยู่
เพราะมันไม่มีหัว
ตั้งใจว่า
ฟังสารพัน บ่มีแม้นทะรุ
นะ
แหม
ธุระธุระ
ธุระธุระมันบ่แม่นทะลุ
โอ้ยน้ำ
สั่นแล้วสอดหน้าสอดหลังแล้วก็ลง
แต่ว่ามันสิได้มาบ่ฮู้กันข้ามายามกันอยู่หั่นมันสิได้เฮ็ดเวียกจักเทื่อติ
โอ้ย่ำแล้วจังสิมากัน
ห่วย จะผ้าล่มมันแล้วสิได้มาแต่ว่าคือยากย่านมันเมื่อยนะ
ไม่ยัง
ทางบ่ดีเป็นหลุมเป็นบ่อเว้ย
เอาคือว่าสิมาถมให้เขาเจ้าสั่น
ว่าสิมาถมอยู่ ถ้าข่อยถมแล้วเจ้าสิเอาข่อยเอาอีหยังอ่างหาจะผ้ายุบสมัยน่ะ
เอาบอกอยู่นี่หาอยู่หากินน้ำหลุมน่ะติ โอนกว่ามึงเอ้ย
เอาเถอะมื้อนี้ได้เวลาสามโมงเช้าเก้านาฬิกาว่าสิเฝ้าไปถมหลุม ว่าสิเฝ้าขึ้นไปหาหลวงตาไปเพิ่นสอนวิชาข้อมให้สาก่อน ไอ้บ่ไปดอกไว้ขาดเมื่อย ถ้าเพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นสิมาอยู่มึงสิมาเฮ็ดจังซี่มันบ่ม่อมตำบักฮุงดักว่าซั่น
มันแม่นเล่าดาดอกเล่าว่าเราบอก
เอาคอกมาตำบักตำบักพริกขึ้นว่าซั่นคือว่างเพิ่นเอาใส่จักหน่วยหลวงตาบักพริกว่าซั่นเพิ่นห้องมาครบอายุว่าซั่น
อายุไผ
อายุหลวงตา
หลวงตาอายุจักปี
แปดสิบ
ปอดมันสามารถสิกินได้
แล้วมาบวกของข่อยใส่อีกหกหน่วย ตำแล้วแล้วหลวงตากินได้น้ำค่ำเดียวปากโปลอกปอกกล้วยมันเผ็ด
บ่วางจะปากโปแล้ว แต่คกกับปากพันมันเลยบู
ยายชื่ออะไรครับ
โอ้ยสิให้บอกให้หยังเดี๋ยวนี้นี่เนี่ยนะย่างกายคอกเป็ดเทศเป็ดเทศนั่งเอิญซื้อมันเลย
อุ้ยโง่เป็นตะกุตื่นแท้
ไม่ได้ตื่นเด้
เป็ดเทศจังเลยสิมาเอิ้นซื้อกูได้มันเป็นสัตว์นั่น
เอาเอิญซื้อมึงอยู่นี่
เอิ้นจังไหนเอิ้นจังไหน
ย่างกายไป
และอีกอย่างโรคนี้มันเป็นโรคระบาดนะคะ
เออเป็นโรคระบาดอีกแล้วบัดนี้ โรคระบาด เอ๊ะบัดอียงคือโรคละสามสิบบาทว่ะ
ถ้าเจ้าคิดว่าคนคือคอยบ่มีไผเอา เจ้าคือถือแล้ว แมวแปลว่าแคทแรดแปลว่าหนู I love you แปลว่าคอยหักเจ้าฮู้ไว้แน่